สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงหนองอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เปลี่ยนบรรยากาศ ฮ้อนแฮงพี่น้อง พาตามางมหอย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า ไปลุยเลย ตาทองลงไปถ่าละ ไป ตาทองว่าจังได๋
สวัสดีครับ
นั่น ตาทองลงน้ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไป ได้ยัง
บ่ทันเห็น <laughs>
<laughs>
พี่น้องเนาะ โอ้ น้ำ
นี่ พอแล้วหน่วยหนึ่ง พี่น้อง น้ำแล้งบ่แล้ง แต่กี้น้ำบ่อย่างหลาย บกลงเรื่อยๆ เด้นี่ แม่นบ่ตาทอง
บกลงแล้วเนาะพี่น้อง
เอ้ย อย่า พี่น้อง เบิ่งติล่ะ
ฮ้อนก็ฮ้อน
ฮ้อน เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง พู้น เบิ่งติล่ะ ต่ำๆ ก็บ่เห็น เขางมไปหมดละมั้งนี่ อุ่นคู่ <laughs> หมอกระลอย
หมอเอาไว้ หาแม่หมอ
<laughs> หาแน่หมอ อย่าไปก่อน
นี่พี่น้อง หอยซบนก
หอยซบน้อย
หอยทรายเขาว่า
มันแทงอยู่ในน้ำบ่ตาทอง
มันแทงอยู่ดินอยู่พี่น้อง เห็นแต่ฮูมัน
เย็นบ่
โอ้ย อาบน้ำบ่เย็นให้มันอยู่เบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าขึ้นไปมันฮ้อนคือหยัง
แม่น แห้งเร็วเลยเด้ จากโตเปียกๆ ขึ้นแป๊บเดียวแห้ง
มันแต่ฮอยเขาจก
มีแต่ฮอยเขาจก เขาก็หากินคือกันเนาะตาทอง ถ้าบ่หาก็บ่ได้กิน ลอตเตอรี่ก็ยังเหลือเด้อจ้า ผู้ใดสนใจก็โทรมาได้เลยเด้อจ้าเด้อ 062 259 000088 จ้า ติดต่อได้เลยเด้อจ้า สั่งได้
ห่าง บักหอยห่างขนาดเลย
โอ้ บักหอยห่าง บ่แม่นบักหอยง่า บักหอยอ่า
บ่แม่นบักหอยแครง
บ่แม่นบักหอยแครง
หอยแครงมันกะละมังของหลาย
แม่น อุ้ย อันนี้ก็โลแพงเด้อ 180 ได้หอยแครง ไห ได้บ่นั่น ไห ไห โอ้ย งมไป
แต่ด้นๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย
ทอง
ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บาดที่นี่
ได้หน่วยสองหน่วยก็ขึ้น
ได้หน่วยสองหน่วยก็ได้คือหอยคือเก่าแหละ
พี่น้องแม่นบ่นี่ ตาทองมาจับมึงหน่วยนี่ไหม
จักจะได้ยังงมน้ำหนามอยู่แล้วพี่
นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ นี่น่ะ อีหลีพี่น้อง
เบิ่งหมอก็ หมอก็ลบคืนไปละ
ตาทองเอาหมอลบคืนไปแล้ว
บ่หมานบ่
บ่หมาน
หาแม่หมอ สิขึ้นไปไวแท้ หาก่อน โอ้ย สิลบขึ้นไปใส่ ให้มาทางพี้มันจะสิลบไป โอ้ย
ทองเอ้ย
ขนาดลูบแล้วสิบ่เห็น
นะ คือเทื่อลูบแล้วมันแทงขึ้นแทงขึ้นได้หม่องนั้น
มันหลายแล้วเนาะ มันขี้อยู่เตะเลย
แม่น
เขาก็งมเบิ่งแน่เนาะพี่น้องเนาะ บ้านนี้ บักสุกใหญ่ก็บ่เห็นเลย
นะ โอ้ย ฮ้อนมาฮ้อน มึงติดตาตาทอง
ขนาดต่ำๆยังบ่เห็นเลย
นะ ข้างล่างนี่
นั่นแหละ
บ่
กะลูบข้างล่างนี่แหละ มันบ่เห็น
เขาบ่มาหา เขามันห่างนี่เอง
ห่างนี่ ไผลูบบ่ได้เห็นแต่บักขี้ดิน
หิน <laughs> พี่น้อง ขนาดว่าเปลี่ยนบรรยากาศมาลง
ลูกอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วนี่
น้องหาหอยหาหยัง
ว่าต้องเช้า ตอนเช้าบ่ได้ออกแล้วจ้ะ วันนี้ไปทำธุระมา เพิ่งหาคลิป เพิ่นน่ะหาคลิปมีหยังดี เพิ่นน่ะหางมหอยเปลี่ยนบรรยากาศ เพิ่นน่ะ ลงน้ำแหน่มันฮ้อน เพิ่นน่ะ หอยจูบ
โอ้ย เขาแซ่จังใดจังเขาแซ่ได้ดีแท้
อู้ อีหลีข่อยเห็นมื้อนั้นเขาได้ อู้ย เป็นสองกระสัง สามกระสังเลยเด้ ได้หลายแท้ เขาฮู้จักงมเนาะ ตาทองฮู้จักงมจังซี่แหละ
แม่นบ่
<laughs> เนาะ งมบ่ได้เด้อ โดนเติบเลยนี่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
มางมซอยตาทองแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
มางมหาซอยนี่นี่บ่เห็นนี่ แช่น้ำจนสิขาวอีกแล้ว ห่างแฮงเลยพี่น้อง
<laughs>
เบิ่งแต่ลูบบ่เห็นเลย แป้นป้า <laughs> เนี่ยเขาลูบนะพี่น้อง
เขาลูบหมด เขาลูบไหล่หมดติว่าซั่น
ลูบได้แต่ละอัน
อ่ะ จังได๋ก็สู้ๆ ตาเอ้ย
ห้อยเขาลูบหมด เขาลูบจนพังแกนอยู่นี่ พังมือหมด
เบิ่งพี่น้องเขาลูบหมด เบิ่งติล่ะ แป้นอังตึง
งมจนมาฮอด ฮอดท่อล่ะ แนมหาบักซบใหญ่ๆเลยบ่เห็นพอตอนนี้ อันนี้บ่เห็นเลย สองหน่วยพี่น้อง <laughs> ก็ด้นๆล่ะ เห็นสองหน่วยล่ะ
เทื่อละสองเทื่อละสามเนาะ
อุ้ย เรายังเทื่อละสองละสาม
เดี๋ยวนี้ โอ้ย โดนเทื่อสิได้แต่ละหน่วยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เขามาลูบเจ็บแป้นเลย บ่อนมันมี
บ่ อ๋อ จั่งซั้น
บ่อนมันมี เขาก็มาลูบเอาหมด
ลายหูลายตา ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ โอ้ย พี่น้อง ต้องเอากางฮ่ม
มาหมานหม่องนี้อยู่นี่
กางฮ่มใส่ถ่ายเด้อจ้าเด้อ เพราะว่า
ร้อนแรงพี่น้อง
มันร้อน
มัน
เดี๋ยวเครื่องมันสิน็อก น็อก
จะยานโทรศัพท์เนาะ
เอ้ย เบิ่งติล่ะ ตาทอง
เอา
มันสิบืน มันลอยให้เห็นไหม
มันสิบืนขึ้น
เออ อุ้ย แรงบ่แรงพี่น้องเอ้ย ปลาก็จั่งสิบืนออกจากน้ำล่ะ
แรงบ่แรงก็ปลาบืนแหละเนาะ อุ้ย
บุญ
แท่ง พี่น้อง จะมันแท่งขาด
มาละ
เออ มาละ เริ่มมา งามๆเลย
ปูนเริ่มมาละเพิ่นว่า <laughs> เริ่มมา
แต่บักยางด้นเพิ่มเริ่มมา
พี่น้องเอ้ย เครื่องก็สินอกขนาดกางฮ่ม ฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย เป็ดหยังนั่น
เป็ดกาบพี่น้อง
เป็ดกาบหรือเป็ดน้ำ
เป็ดน้ำพี่
พี่น้อง เป็ดน้ำ
พี่น้อง เป็ดน้ำ
เป็ดน้ำตัวมันลอยอยู่ในน้ำ แม่น ป๊าด พี่น้องลอย โอ้ย โอ้ย เพิ่น คือมีตัวเดียว
มันมาตัวเดียวก็เห็นตัวเดียว เขาเอิ้นว่าเป็ดน้ำ เขาบ่ได้ใส่น้ำ บ่ได้สดเลยนะพี่น้อง
ตาทอง
นี่พี่น้อง
ป๊าด
เปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กินพออยากเลย มา ไป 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 นี่
เฮ้ย ลุย
นั่งเข้าคุ้มขาอยู่พุ่น
พู้นผู้ใดงมอยู่ทางพู้น เขาก็มาหาคือกันพู้น เห็นบ่น่ะ เห็นบ่พี่น้อง เขาก็งมคือกัน บ่ น้ำพี่น้อง ไหล เป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่ ป๊าด เอ้ย ฮ้อน อยากลงเล่นน้ำกับตาทองก็บ่มีไผจับกล้อง มันคายเร็วอยู่บ่พ่อ ลุยต่อพี่น้อง ไปจุ่มคือกันเลยเนาะตาทอง
หอยจั่งใดจั่งอยู่เป็นซุ่มคือกัน มันก็ย้านคือกัน
ย้านแหละเนาะ อันนี้ละตาทอง
เอาจักถ้วยสองถ้วยก็บ่ได้เนาะพี่น้อง
<laughs> หายแล้วงมหม่องแถวนี้เบิ่ง บ่มีบ่
บ่อนคนนั่งงามแท้เนาะพี่น้อง หม่องเขาเฮ็ดหม่องนั่งบ่
แม่น เขาเฮ็ดหม่องนั่งแล้วนี่ สอง
บ่มี
บ่มี ไหนมันได้หลายบ่ เออ โอ้ย ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ได้หลายอยู่ มันๆ รัวๆ อยู่พี่น้อง เป็ดน้ำมาอีกแล้ว
แลกไข่ไก่
แลกกระติกน้ำ แลกปูถังกะละมัง
เห็นบ่นี่เป็ดน้ำ
แลกสาดยางพารา แลกตะกร้า
กาบ กาบ มางมหอยซอยบ่ มางมหอยซอยเร็ว เออ ก็ฮ้อนคือกันเนาะพี่น้อง เขาก็ต้องการความเย็นคือกัน เบิ่งเขาลอย โอ้ย พี่น้อง เป็ดเขาลอยจั่งใดพี่น้อง คอมเมนต์มาได้หน่อยนะคะ คอมเมนต์ด้วยค่ะ ลอยนิ่งๆ เอาเขาขาลอยแม่นบ่ อ๋อ เพิ่นได้พี่น้อง เอาให้เบิ่ง ให้เบิ่งเดินๆ นะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่เด้ นี่เด้พี่น้อง สิขึ้นมาแล้วพี่น้อง กาบ ไปไหน เป็ดน้ำ
หอยเหมือนใหญ่จริงๆ
หอยเหมือนใหญ่
แค่นี้พี่น้อง
เบิดนี่ ได้หลายแล้วพี่น้อง
ได้แล้วพี่น้อง
ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว
อ่อน ฟิวไปหาตาทองล่ะ
ผมฮ้อนอยากอาบน้ำ
โอ้ย
อยากตาทองตากแดด
ฟิวไปพี่น้องเอ้ย ลมมันแฮง
พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง
แทงลงเลิก ขนาดหากลับมาเลยนี่ เออ โอ้ มันแทงลงเลิกอีหลีพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ลม ลม พี่น้อง ลม ลม
ลมหัวกุดบ่
ลมหัวกุด ลมแฮงบ่
ลมบ้าหมูเขาว่า
ลมหัวกุดแล้วลมบ้าหมู ตัวเดียวกันบ่
ตัวเดียวกัน
อ๋อ บางคนเขาก็เอิ้นลมบ้าหมู
บ้าหมู
บางคนเขาก็เอิ้นลมหัวกุด
ลมหัวกุด
หัวกุดนี่มันหมุนเนาะ
จ้ะ
บ้าหมูมันก็เป็นบ้าๆ
<laughs>
อ๋อ นั่น นั่น
ออกบ่
แม่น ออกบ่
ออก
นั่น พี่น้อง อยู่สูงๆ เอง มันบ่ได้อยู่ในน้ำ
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว อยู่ต่ำๆ สูงๆ บ่ บักหอยนี่ น่ะ
นั่น มันว่าตะทอง ใส่บ่ เอา เอา งัด
เดี๋ยว โอ้ย
เอา เอา
จับยากเถอะวะ
<laughs> งัด งัดตะทอง
นั่น
นั่น โอ้ย นี่ พี่น้อง เออ
หน่วยเดียวคือสอง
หน่วยเดียวคือสอง
สองแหม
เบิ่ง เบิ่ง อยู่ไกลๆ เบิ่งพี่น้องนั่น โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ป๊าด หน่วยใหญ่ๆ เลย
มาอยู่สูงๆ จังซี่เอง
หยังวะ
โอ้ย จะแปดหมด
โอ้ย โอ้ย พ้อในตอนสิเลิก
โอ้ นี่มาพ้อแต่น้ำดินเนี่ยนี่
บ่ นึกว่าในพ้อในตอนสิเลิก
ตอนสิจบเนาะ
<laughs> จังซี่แหละนางเอก พระเอกกับนางเอกชอบตายตอนจบ
แม่น ตอนจบเรื่องเนาะพี่น้อง
<laughs> ครับ ยังสิงมต่ออีกอยู่จักหน่อย
คือมันพอๆ ตรงนึงมันบ่ได้ถูขึ้นเทิงแฮง
บ่ โอ้ มันถูในข้างล่าง
ข้างล่าง
<laughs> เลยถูข้างบน
ถูข้างบน ขาว
ของขาว ขาวคือเขาว่าอีหลีนี่ เห็นบ่ ขาวปนเปิ้นอยู่พี่น้อง น้อง มันหมานรัวๆ เด้อจ้ะ สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า จังใดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายโดยดีเสมอมา จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊ๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
ไป กลับบ้านเรา ได้พอกินพอผัดอยู่ดอกนะ แจ่วส้มบักหุ่งกะแซ่บ ไป กลับบ้าน ไปพี่น้อง กลับเฮือนเฮา